นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยททท.สำนักงานนครสวรรค์ประธานมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปี 2566 ถึง 2567 จัดงานแถลงข่าวการจัดงานสืบสานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพปีที่ 108 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-14 กุมภาพันธ์ 2567 เปิดตำนานบทใหม่ที่ต่างไปจากเดิม 108 ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา ฉลองตรุษจีนปากน้ำโพ ร่วมสักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพกับงานประเพณีที่อยู่คู่ชาวนครสวรรค์มายาวนานกว่า 108 ปี โดยนางนภาพรไกรพฤกษวรรณประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี 2566 ถึง 2567 กล่าวถึงการจัดงานและความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในการจัดงานตรุษจีนปากน้ำโพปีที่ 108 ว่าการจัดงานครั้งนี้ทางคณะกรรมการจัดงานมีความตั้งใจที่จะจัดงานในปีที่ 108 อย่างพิเศษโดยเติมสีสันความพิเศษมากขึ้นกว่าปีก่อนๆโดยภายในงานได้พบกับไฮไลท์ความเป็นที่สุดของงานตรุษจีนที่สุดของความเฮงปังดังสุดๆกับลานบุญสีสันแห่งศรัทธาขนาดพื้นที่กว่า 1,600 ตารางเมตร ร่วมใส่ชุดจีนกี่เพ้ามาถ่ายรูปกับมุมสวยๆที่สุดของสีสันความตระการตาตลอด 12 วัน 12 คืนกับการแสดงวัฒนธรรมจากประเทศจีน ปากน้ำโพโง่ซกพร้อมอลังการไปกับการแสดงมังกรทองประกอบแสงเลเซอร์ในโอกาสครบรอบ 60 ปีมังกรทองคณะแรกของประเทศไทยและคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายขบวนแห่กลางคืนและขบวนแห่กลางวันที่ยาวที่สุดในเอเชียและที่สุดของความอร่อยพร้อมชิมของอร่อยจากร้านดังทั่วปากน้ำโพที่มาออกร้านเฉพาะงานนี้ ด้านบริษัทจุฬาเฮิร์บจำกัดผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานกล่าวถึงการสนับสนุนการจัดงาน 108 ปีมหัศจรรย์แห่งสีสันศรัทธาในครั้งนี้ว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่มียาวนานถึง 108 ปีให้ยิ่งใหญ่ตระการตาและสืบสานต่อไปอีกทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดอีกด้วย สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน